นี่ เอาละครับทีนี้โอ้ได้คาบขนาดมาเลยนะครับ
ครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมาดูรถ พ่นยาในนาข้าวนะครับ เป็นรถพ่นยา แบบ 22 หัวฉีดนะครับ กว้างมากนะครับ
อ๋อนี่หัวฉีดใช่ไหมครับ กี่หัวฉีดนะ
42 หัว
22หัวฉีดโอ้โหนี่ล้อนี่สูงเท่าไหร่เนี่ย เมตรเท่าไหร่เมตร60อยู่ไหม เมตร80โอ้ เครื่อง อะไรครับเนี่ยยี่ห้ออะไรเนี่ย
คูโบต้า
อ๋อคูโบต้า155แรง ZT 155แรง โอ้โห อันนี้ไก่ประกอบเองป่ะเนี่ย
วันนี้ซื้อต่อเข้ามา
อ๋อ
แต่อีกคันของน้องของไอ้ตู่มันประกอบเองพวกนั้น
โอ้แต่ว่ารถเขาประกอบเองใช่ไหมครับเนี่ย
ครับรถอู่สร้างกันเองเนาะ
อ๋ออู่สร้างกันเอง
นี่ก็ชาวบ้านสร้างเองอะไร
อ๋อ
ต่อกันเองวะเนี่ย
ฮะ
ต่อกันเอง
ต่อกันเองหมด อันนี้ซื้อต่อเข้ามาเนี่ยหมายถึงว่าที่ไก่ซื้อมาเนี่ยทั้งหมดเลยใช่ไหมเนี่ย เรารู้ว่าเราซื้อมาเฉพาะเนี่ยเราซื้อเครื่องอะไรต่างหาก
พร้อม
อ๋อปั๊มมีพร้อมเราขาดแต่เครื่องอย่างเดียว
ขาดแต่เครื่อง
อ๋อที่ซื้อมานี่เท่าไหร่ครับนะ
ซื้อมา130,000
130,000
5,000
ค่าเพี้ยค่าหรือว่าหญ้าเนี่ย
ยาคุมเลนครับ
โอ้ไอ้คุมเลนนี่คือ
ผมไม่ให้ลูกหญ้ามันงอกไง
โอ้
ไม่ละลายยา
ตายเลยผมไม่ได้ทำอะไรสักอย่างหญ้า โอ้อันนี้เป็นปั๊มใช่ไหมเป็นปั๊มที่ว่าไอ้ดันยาไป
ครับความดันยา
ออกไปหาหัวฉีดเนาะ โอ้ อันนี้เกียร์ของอะไรเนี่ย
นี่เป็นเกียร์รถเก๋งมั้งแค่4 เกียร์ครับ แต่รุ่นใหม่ๆก็มี5
นะ
เกียร์ก็มี
อันนี้สี่เกียร์นี่ไม่ถึงหน้าสี่ใช่ไหม
หน้าสี่ถอยหลังหนึ่ง
อ๋อเป็นห้าเกียร์เนาะ
ครับ
โอ้นี่ขับเคลื่อนสี่ล้อเลยนะครับ
แต่2 ล้อมันดันไม่ไหว
โอ้ไม่ไหวเนาะ
ไม่ไหวครับ
โอ้อันนี้เท่าไหร่นี่ได้300ใช่ไหม
300
อันนี้300ลิตรอันนี้300ลิตรนะครับ อันนี้ถังบรรจุ อ๋ออันนี้มีปั๊มอันนี้เครื่องอันนี้นี่
ใช้ดึงน้ำใส่ถังเลย
อ๋อไม่ได้เกี่ยวกับตัวนั้นนะครับนี่ไว้สำหรับปั๊มน้ำสูบน้ำใส่ตัวถังเวลาอยู่กลางนาใช่ไหมครับ
เอา เปิดใส่เลยนี่เอา
โอ้
เดี๋ยวเอาใส่นู่นมาด้วย
อันนี้เป็นของช่างไก่คลองละวานนะครับ
เร็ว อย่าตะโกน
บ้านคลองละวานบ้านเกิดท่านพญาท่านพ่อพญาพิชัยดาบหัก <laughs> ไก่นี่ซื้อมาหลายปียังครับ
ปีเดียว
ซื้อมาได้ปีหนึ่ง
เพราะว่า รอบ
คุ้มหรือยัง
คุ้มเลย
อ๋อน่าเห็นไหมครับลงทุนแสนกว่าก็ปีเดียวนะยังไม่ถึงปีเดียวคุ้มแล้วครับ นี่อันนี้อะไรเนี่ย
โดนนะครับ
ไอ้ ไอ้นั่นมันกองน้ำยา
เราปล่อยทิ้งก่อนใช่ไหมหรือยังไง
ลองล้างถังก่อน
อ๋อนี่ล้างถังอ๋อ
เพราะว่ามันไปจีดข้าวใหญ่มาเดี๋ยวมาจีดข้าวไอ้นี้เดี๋ยวมัน งอมั
ครับ
มันโดนไอ้
นยาคุมค่า
นี่มันเป็นยาคุมค่า
โอ้ก่อนจะได้แกก็ต้องล้างถังก่อนนะครับ
ครับ
เพราะว่า
มันยาคนละอย่าง
อ๋อใช่ใช่ใช่ครับ
คุมค่ากับคุมเลน
โอ้ ไอ้ที่มันกางแขนออกนี่ข้างนึงประมาณกี่เมตรเนี่ย
7 เมตรละมั้ง
ข้างละ7 เมตรเป็นก็เป็น14
4 วะ
14 เมตร เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเดี๋ยวรอเขาตอนนี้กำลัง ล้างถังอยู่นะครับ กำลังจะเติมน้ำยาครับ ตอนนี้จะเติมน้ำยากำลังเติมน้ำยานะครับ
จะเป็น
ใส่น้ำยา 300 ลิตร
ก็มีสองถังก็ปูดหมดไปเลยหล่น
ลงมาแล้วครับตอนนี้
ได้มันก็ไปแข่งวะ
เอาละครับ กางแขนแล้วครับทีนี้ ปลดล็อกแขนออกมาแล้วครับ นี่ครับโอ้โห นี่ก็ไปกลางฝั่งโน้นบ้างครับ อ้าวละครับทีนี้โอ้โห
ถ้าหันกลับมา
โอ้ได้คาบขนาดมาเลยนะครับ
ครับ
เป็นไง เข้ามาชมคลิปนี้แล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณมาก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ